สวัสดีค่ะ วันนี้ยังอยู่ในชั่วโมงเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางค์ ซึ่งในชั่วโมงนี้คุณครูจะอธิบายโจทย์ที่มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะแตกต่างจากโจทย์ครั้งที่แล้ว ก็คือจะมีข้อสังเกตที่แตกต่างออกไป ก็คืออันดับแรกเลยเมื่อเราอ่านโจทย์แล้วเราจะต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเรานะคะ แล้วมาดูกันว่ามันแตกต่างจากโจทย์ครั้งที่แล้วที่เราเคยทำส่งคุณครูยังไงบ้างเอามามาดูโจทย์จากที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูต่อไปนี้เลยค่ะตัวอย่างแรกนะคะ เชิดขับรถยนต์ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา ห้าสิบ นาที ถ้าเชิดขับรถยนต์ขับรถด้วยอัตราเร็วเดียวกันนี้ หนึ่งร้อยสิบ นาทีจะได้ระยะทางเท่าใด เขาถามหาระยะทาง เพราะฉะนั้นโจทย์ถามอะไรเรา ให้เอาสิ่งนั้นเป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือให้เอาสิ่งนั้นนะมาไว้ขวามือ โจทย์ถามถึงระยะทางก็ต้องเอาระยะทางมาไว้ขวามือ ทีนี้นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนก่อน มันมีระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาไป ห้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ ถามอะไรเราให้เอาสิ่งนั้นไปไว้ขวามือ เราก็จะเอาระยะทางเนี่ย แปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยมาไว้ขวามือ แล้วก็เวลามาไว้ซ้ายนะคะ สิ่งไหนถาม ก็คือเอาสิ่งนั้นมาไว้ขวามือ เราก็จะได้เขียนเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีจะขับรถยนต์ได้ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ก็มาเปรียบเทียบกันค่ะกับระยะทาง เอ่อ เวลา หนึ่ง นาที ถ้าใช้เวลาไป หนึ่ง นาทีจะขับรถยนต์ได้ระยะทางเท่าใด โจทย์ถามอะไรเอาสิ่งนั้นเป็นตัวตั้ง เอา แปดสิบ ตั้งส่วนด้วย ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ แปดสิบ หาร ห้าสิบ ยังไงก็ไม่ลงตัวก็ติดเป็นเศษส่วนไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาโจทย์ถามว่าถ้าเชิดขับรถด้วยอัตราเร็วเดียวกัน หนึ่งร้อยสิบ นาที เราก็เขียน หนึ่งร้อยสิบ นาที จะขับรถยนต์ได้ระยะทางเท่าใด ก็เอา หนึ่งร้อยสิบ ตั้งคูณกับ แปดสิบ ส่วนด้วย ห้าสิบ จะตัดทอนหรือจะเอา หนึ่งร้อยสิบ ไปคูณ แปดสิบ ได้เท่าไหร่แล้วค่อยมาหารกับ ห้าสิบ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ในที่นี้คุณครูก็จะตัดทอนให้เราดู อ่า อย่างเช่น ศูนย์ ตัด อ่า ศูนย์ได้ ห้า เอาไปตัด หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณกับ ยี่สิบสอง ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือ ยี่สิบสอง คูณ แปด ยี่สิบสอง คูณ แปด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนั่นเอง จึงสรุปได้ว่าถ้าใช้เวลา หนึ่งร้อยสิบ นาทีจะขับรถยนต์ได้ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนั่นเอง ง่ายๆเลยคือถ้าโจทย์ถามอะไรอะไรเรานะคะ ให้เอาสิ่งนั้นน่ะมาไว้ขวามือหรือเอาสิ่งนั้นเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือเขียนไว้ข้างบนนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ อาหารสุนัข สามสิบ กิโลกรัม บอยใช้เลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งได้ สิบสอง วัน ในเดือนเมษายน บอยต้องซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้อย่างน้อยกี่กิโลกรัม อ่า สิ่งที่โจทย์ถามก็คือในเดือนสิงหา อ่า ในเดือนเมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ก่อนว่าเดือนเมษายนมีกี่วัน อันนี้เขาให้เป็นเงื่อนไขมา แต่เราต้องมีความรอบรู้นะ อ่า ลงท้ายด้วยยนจะต้องมี สามสิบ วัน อืม เขาจะให้อาหาร เขาจะซื้ออาหารให้สุนัขตัวนี้อย่างน้อยกี่กิโลกรัม ถามให้เราตอบหน่วยเป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้นต้องเอากิโลกรัมมาไว้ขวามือ อ่า เอาตามเงื่อนไขมาเลยนะคะ เงื่อนไขคือ สามสิบ อ่า สามสิบ กิโลกรัมใช่ไหมคะ อาหารสุนัข สามสิบ กิโลกรัม จะเลี้ยงสุนัขได้ สิบสอง วัน สิ่งที่โจทย์ต้องการคือกิโลกรัม เอามาไว้ขวามือค่ะ อะไรที่เป็นกิโลกรัมมาไว้ขวามือ ก็จะได้เรียงโจทย์ใหม่ได้ดังนี้นะคะว่าเลี้ยงสุนัข สิบสอง วัน ใช้อาหาร สามสิบ กิโลกรัม เห็นไหมคะว่าคุณครูสามสิบเนี่ยมาไว้ขวามือ มาตั้งไว้ขวามือเลย เพราะสิ่งที่โจทย์ถามคือให้ตอบเป็นกิโลกรัม ต้องมาไว้ขวามือ บรรทัดต่อมาก็ลอกบรรทัดเดิมลงมา อ่า ต่อมามาเทียบกัน ถ้าสมมุติว่าถ้าเลี้ยงสุนัขหนึ่งวัน จะใช้อาหารกี่กิโลกรัม ก็คือเอาโจทย์ถามอะไรเราก็เอาสิ่งนั้นเป็นตัวตั้ง ก็ สามสิบ ส่วนด้วย สิบสอง สามสิบ หาร สิบสอง ไม่ลงตัวก็ติดเป็นเศษส่วนไว้เหมือนเดิม ต่อมาโจทย์ถามว่าในเดือนเมษายนบอยซื้ออาหารเลี้ยงสุนัขตัวนี้อย่างน้อยกี่กิโล กี่ กี่กิโลกรัม เพราะฉะนั้นกี่วัน นี่ไงเดือนเมษายนมี สามสิบ วัน แล้วก็ สามสิบ วันมาเขียน ใช้อาหารไปก็ สามสิบ วันตั้ง คูณกับ สามสิบ ส่วนด้วย สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ ตัดทอน ใครไม่ถนัดตัดทอน จำได้ไหมว่าครูบอกว่าให้เอา สามสิบ ข้างบน เอาตัวข้างบนคูณกันก่อน ได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็มาหารกับตัวส่วน อย่างเช่นเอา สามสิบ คูณ สามสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วค่อยไปหารกับ สิบสอง นะคะ แต่ในที่นี้ครูก็จะพาตัดทอน เราจะได้คุ้นเคยแล้วก็จับจุดได้นะ อ่ะ อย่างเช่น แม่หกสามารถตัดทอนได้ เพราะว่าแม่หกเป็นตัวคูณร่วมน้อยของ สามสิบ และ สิบสอง คุณครูก็จะมาตัดทอน สามสิบ กับ สิบสอง อย่างเช่น หก คูณอะไรได้ สิบสอง ก็คือ หก สอง สิบสอง หก ห้า ได้ สามสิบ อ่ะ ตัวส่วนยังเหลือเป็น สอง ใช่ไหมคะ สอง ยังสามารถไปตัดทอนกับ สามสิบ ด้านบนได้อ่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง คูณ สิบห้า ได้ สามสิบ พอดี เห็นไหม ตัวส่วนเป็น หนึ่ง ไม่นิยมเขียน ข้างบนก็จะเหลือ สิบห้า คูณ ห้า สิบห้า คูณ ห้า ได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า อ่า เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าในเดือนเมษายนให้อาหารสุนัขตัวนี้อย่างน้อยก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาการใส่ปุ๋ยในนาข้าว ปุ๋ยหนึ่งตันใส่นาข้าวได้สามสิบไร่ ถ้าลุงสมมีนาข้าวเก้าไร่ ลุงสมต้องซื้อปุ๋ยอย่างน้อยกี่กิโลกรัม เขาถามให้ตอบเป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มีหน่วยเป็นตัน เราต้องเปลี่ยนจากตันให้เป็นกิโลกรัมก่อน ก็คือ หนึ่งตัน จะเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม อันนี้ก็คือเป็นหน่วยน้ำหนักนะคะ ที่คุณครูเพิ่มเติมให้ หนึ่งตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมนั่นเอง โจทย์ถามอะไรเอาสิ่งนั้นไปเขียนไว้ขวามือนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมนาข้าว สามสิบ ไร่นะคะ ต้องใช้ปุ๋ยไป หนึ่ง ตันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัม เอามาเขียนไว้ขวามือนะคะ นาข้าว สามสิบ ไร่ต้องใส่ปุ๋ย หนึ่งพัน กิโลกรัม ถ้ามีนาข้าว หนึ่ง ไร่จะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ เอา หนึ่งพัน ตั้ง ส่วนด้วย สามสิบ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้โจทย์ถามอะไรเราเอามาเขียน ลุงสมมีนาข้าวอยู่ เก้า ไร่ ก็เอา เก้า คูณกับ หนึ่งพัน ส่วนด้วย สามสิบ จะตัดทอนก็ได้นะคะ อืม อย่างเช่น ศูนย์ ตัด ศูนย์ เห็นไหมคะ ตัวส่วนเหลือ สาม สาม ไปตัดทอนกับ เก้า ได้ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า เหลือ สาม คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ สามร้อย จึงสรุปได้ว่า ถ้ามีนาข้าว เก้า ไร่ก็จะต้องใส่ปุ๋ยไปทั้งหมด สามร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ใครไม่ถนัดตัดทอนก็เอา เก้า คูณกับ หนึ่งพัน ได้เท่าไหร่แล้วค่อยมาหาร สามสิบ แบบนี้ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ เอาแล้วแต่นักเรียนจะถนัดเลย อ่ะ ตัวอย่างต่อมา มารินจ่ายค่าปูกระเบื้องในห้องครัวไป สิบสอง ตารางเมตร เป็นเงินหนึ่ง เป็นเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และจ่ายค่าปูกระเบื้องห้องเก็บของไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ห้องเก็บของมารินมีพื้นที่เท่าใด โจทย์ถามหาพื้นที่ เพราะฉะนั้นต้องเอาพื้นที่มาไว้ขวามือนะก็เอาโจทย์มาเขียนเลยนะคะ พื้นที่ในที่นี้ก็คือเอาพื้นที่ห้องความ ขออภัยค่ะ พื้นที่ห้องครัวนะคะ มาไว้ขวามือนะ แล้วก็จำนวนเงินนี่มาไว้ซ้ายมือ เพราะโจทย์ไม่ได้ถามหาจำนวนเงิน แต่ถามหาพื้นที่ของห้องเก็บของ ก็พื้นที่ของห้องครัวเนี่ยมาไว้ขวามือ เพื่อเราจะได้ตั้งให้มันเป็นจุดเดียวกันลงมา อ่า นี้ก็จะได้ว่าเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ปูกระเบื้องได้ สิบหก ตารางเมตร ถ้าเงิน หนึ่ง บาทจะปูกระเบื้องได้เท่าไหร่ ซึ่งมันก็ไม่ถึง ไม่ถึงตารางเมตรอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะได้เป็นเศษ สิบหก ส่วนด้วย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คือให้ติดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ติดเป็นเศษส่วนไว้ก่อน ต่อมาโจทย์ถามว่าถ้าห้องเก็บของเนี่ยจ่ายเงินไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท จะปูกระเบื้องได้กี่ตารางเมตร ก็ตั้งเลยเอา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่ ยี่สิบ คูณกับ สิบหก ส่วนด้วย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ในกรณีนี้มันเป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะสูง ถ้าตัดทอนมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นให้ทำแบบนี้เลย ให้จับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ไปคูณ สิบหก ได้คำตอบเท่าไหร่แล้วก็ไปหารกับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นักเรียนอาจจะลองคูณดูนะ ลองใช้เครื่องมือสื่อสารดูก็ได้ อันนี้ไม่ได้ห้ามกันนะ แต่ต้องเป็นการตรวจสอบหลังจากที่นักเรียนลอง ลองทดแล้วจริงๆนะ อ่ะ ข้อนี้ก็คือเอา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ สิบหก แล้วก็ได้คำตอบได้เท่าไหร่ แล้วก็มาหารกับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คำตอบข้อนี้ก็ได้เท่ากับ หก ตารางเมตรนั่นเอง อ่ะ จึงสรุปได้ว่าห้องเก็บของของมารินมีพื้นที่ หก ตารางเมตร เพราะเขาจ่ายไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มันก็ต้องมีพื้นที่ที่น้อยกว่าพื้นที่ห้องครัวนะคะ อืม อามาทบทวนเนื้อหา สรุปให้อย่างนี้เลยนะคะว่าโจทย์ถามอะไรให้เอาสิ่งนั้นเป็นตัวตั้ง หรือเอามาเขียนฝั่งขวามือนะคะ เหมือนเนี่ย อันนี้ครูให้ทำหน้า สิบสอง หน้าเดียวนะ โจทย์ถามอะไรเราเราให้เอาสิ่งนั้นเป็นตัวตั้งก็คือเนี่ยอย่างเช่น ช่างตัดกางเกงใช้ผ้า ห้า เมตร ตัดกางเกงขนาดเดียวกันได้ สอง ตัว ถ้าช่างตัดกางเกงขนาดเดียวกันนี้ สามสิบ ตัวจะต้องใช้ผ้าอย่างน้อยกี่เมตร ถามขนาดของผ้าหรือความยาวของผ้าใช่ไหมคะ ที่มีหน่วยเป็นเมตร ให้เอาเมตรเนี่ยมาไว้ขวามือ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ผ้าไป ห้า เมตรเนี่ย ต้องมาไว้ขวามือ แล้วก็เอาสองตัวไว้ซ้ายมือ การจัดเรียงเวลาที่เราตั้งไว้ข้างบนเศษส่วนนะ เวลาเราหาคำตอบเราจะได้หาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเราเอาห้ามาไว้ซ้ายมือแล้วสองเป็นตัวตั้งแบบนี้ค่าคำตอบมันจะเปลี่ยนเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปโจทย์ถามอะไรแหละอะไรเราแล้วให้เอาสิ่งนั้นอะมาไว้ขวามือ เพราะเราต้องยึดตัวนั้นเป็นตัวตั้งนะคะ ประมาณนี้นะ ทำสามข้อ เสร็จแล้วส่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ